สวัสดีค่ะ พาพี่น้องไปส่งของนะคะ แล้วก็จะไปซื้อ โอ้ยบ่มีอันนี้เลยนะ ซื้อ ผัก กดเงินใส่นี่ค่ะเจ้า ซื้อซิมจ้ะ พาทุกคนไปเลาะกุสุมาก่อนเนาะ บรรยากาศ หนาวเย็นช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ ภาคอีสานอุณหภูมิลดลง เจ็ดถึงแปด องศาเลยนะคะ เข้าโคกก็ไม่ได้อันตรายเนาะ ไปเยอะจริง โอ้ พญาอึ่งของเรามีสเปรย์ไว้นะคะ สั่งได้นะคะ สามหัวหนึ่งร้อยบาท ว่าแม่นว่าสามหัวเดียวนะ สามหัวนี่คือหลายแหงเนี่ยนะ รอบนี้คือโป่งแล้วเนาะ พร้อมที่จะปลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน หมดรอบนี้ไออาจจะไม่ได้ไปขุดแล้วนะ เพราะว่า ถ้ารอบต่อไปก็จะไม่ได้เป็นหัวแล้ว จะได้เป็นต้น มันก็จะแพงขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันมันงอกขึ้นมาแล้วเนาะ นี่ค่ะ สามหัวหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครสนใจออเดอร์ได้นะคะ รีบๆหน่อยนะ เพราะว่า ไอก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนอีกเนาะโมเนาะ ค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ ไป โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ไม่เปิดแอร์เลยนะ หนาวมั้งเนาะจากองศานี้ ฮะยี่สิบเอ็ดองศายาย กระโผดโพแล้ว
เป็นเดือนเมษาที่ที่ที่หนาวเนาะ
เออ
ตลาดกุสุมานะคะ
ตลาดมานะคะ แล้วจะไปเก็บตังค์ซื้ออะไรนะผักเนาะผักเราหมดเนาะ มันก็จะเข้าเซเว่นนะคะ สวย สวยเนาะ
สวย
เข้าไปเติมเองได้เหรอวันนี้
ใส่เองได้หรือเปล่า
ฮะ
บ่รู้
เราจะมาซื้อ เอ่อ โมมีโอนีนบ่เหรอยาย สองห้าบาท แม่นแหละ แม่ละบ่บ่มีหอนน้ำหอมสิขอบคุณที่เตือนความทรงจำนะคะ
บ่ที่เราเห็นก็เพราะว่าน้าแอนเรามารับสิทธิ์แล้วก็
นิสัย
<laughs>
นิสัยจอดเก็บความลับ
โบออกในคลิปโบ
อ๋ออย่าลืมตัดออกเด้อเดี๋ยวน้าแอนรู้
วัน เก็บความลับบ่ได้เลย
ออยเขาเรียกว่าอิหยังน้ำมันอันนี้
โอลิฟ
โอลีน
โอลีนเฮ็ดจากน้ำมันปาล์ม แต่ว่าถ้าเรารักสุขภาพเราต้องกินน้ำมัน
ออยเดะ
มะพร้าว
มะพร้าวไหมแก
รักสุขภาพ คือจั่งใดอยากรักสุขภาพ
บ่ได้นะมันบ่แซ่บคือน้ำมันบ่รักสุขภาพเรา
เนาะบ่ต้อง
ไม่แมงลักนี่เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำนี่เอา
รักสุขภาพ
เดี๋ยวพี่เรียกบัตเตอร์เห็นไหม
ไปค่ะมาทางนี้เนาะ
แมงลักไปทำอะไรบอกพี่ดิบัตเตอร์ไปทำอะไร
กินแบบรสทรัฟเฟิล
อืม ทรัฟเฟิลอย่างนี้
ลองปะ คนกดกันสั่นอะไรยังลองนะคะขนมนี้อร่อยมากค่อยขึ้นนะค่อยบ่เคยกินหรอกจ้ะค่อยเดาเอา
เอาซูครีม
ไป
แม่
ค่อยหิวข้าวแล้วนะหิวหรือยัง
อืม
เหลือบะลูก
เหลือ
เขาจะซื้อน้ำส้มสายชูติดบ้านไว้แล้วแหละ
เพราะว่า
เพราะว่าเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่เคยมีเลยแล้วมันไม่ได้พอนะ
อืม
ไปนี่เป็นอาหารเช้าพอโอ๊ยไม่ได้หรอกแพงเกินเราไม่มีตังค์
ไปซื้อค่ะ
นี่เดี๋ยวบอนี่บออันไหนดีเขาจะกินยังคนละก้อนเนาะนี่บอ
เอาเลย
ไปค่ะจ่ายตังค์ไปเขายังบริกดเงินซ้ำ
นะ
ไปถือเอาไปทำการประดิษฐ์ไม่มีจ้ะอยู่นี่บอ
มันติด
ลองบอกเพิ่น
บ่ บ่กล้ารับความจริงบ่ได้
นะ
บ่อยากกินยา
น้องโบเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากแย่เขาดังเล่นพยศแล้วลูกสาวข่อย
ย้านสิบ่ได้ไปไสอยู่เจ้านี่สองคนนี่
เออ
ข้อยก็คือกันละข้อย
เอาบอกว่าไปแย่เล่น
คอนเทนต์วะ
เดี๋ยวล่ะ
ค่อยมั่นใจเจ้าของว่าค่อยติด
เราบ่มั่นใจเจ้าของว่าเราบ่ติด
เราก็บ่มั่นใจ
โบโบต้องลองอันนี้
บ่ได้บ่ได้ กูบ่ชอบ กูบ่ชอบ
โบเกตดิเข้าไปตลาดไหนเด้อนายไม่อยากไปโอเคมาดูแมสนะคะทุกคนหนาวแห้งมันหอยแครงยังคือถือทางสูงฮะบ่
เวลาเวลาบ่มี
มากนาวเขาเหลืออยู่แล้ว
เหลือ
นี่ยัง นี่ยังหมดละ นี่ยังหมดละ ฮะ
แต่ว่าผักนะบ่มีเลย
แล้วก็ผัก ข้างหน้าเหลืออยู่สองหน่วยนะ
เอาเผ็ดเดี๋ยว
เหลือ จ้าจ้า
เอาอันนั้นน้อยๆมะเขือน้อยอะ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบบาทจ้ามะเขือสิบบาท สลัดยี่สิบ
ไป ได้อีกได้กินไข่มดแดงปะ
เก้าบาทจากคนสวย
สามกองห้าสิบบาท
ของกระเจ้าของเข้าในซองกอง จะของไทย ของพี่ เอาซองกองให้ ได้จ้าจ้า นี่จ้าคนสวย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปะ แล้วก็ได้ได้อะไรบ้างลูก อันนี้เป็นไข่สมีกภาษาโซ
มะเขือเทศสลัดหอม
แล้วก็ผัก นะคะ
กันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนวาสนาค่อย มาหอดปุ๊บค่อยก็ได้กิน ซาชิมิพูนพูนสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ เอ้ยค่อยจ้ะ <laughs> โอ้ย
สั่งอะไรแล้ว
น้องค่อยเพิ่นเฮ็ดให้กินเบิ่งนี่ อืมจ้าปลาหมึกมาจะใส่
สั่งมาจาก มันมันมันเป็นเอ่ออะไรนะพวกอุ้ยสีฉ่ำมากยายถ่ายก่อนนะตัวไหนถ่ายรูปวะ ให้เห็นนะหมึกเขาส่งแบบ
จักบาทเนี่ย
ตัวละสามร้อยแต่ว่ามันได้เยอะนะ
ตัวหนึ่งเนี่ย อ๋อ
มันเป็นเป็นเป็นแบบหมึกไอติมอ่ะมันตัวใหญ่
อืม อร่อยมาก
ต้องชิม มันตัวละสามร้อยบาทมันเป็นหมึกไอติม
มันไม่มีหมึกช็อตเหรอ
หมึกช็อตกำลังสั่งของคุ้มราชตัวละร้อยอ่ะมาถึงบ้านเราแต่ว่าเขามีเครื่องออกซิเจน
ไอเกมบะ
มีอหย่างเลย
ขอบคุณมากเราจะมานั่งกิน
โอเค
อร่อยอร่อย เทื่อแรกที่กินหมึกดิบแล้วก็อร่อยด้วยนะ อืมยืนกินกันแบบนี้เลย ได้แล้วบ่ อีกคำนะคะ อือหือ มันหวานนะโบ มันบ่มีความคาวของปลาหมึกเจียวเห็ดแบบมันเหม็นๆอ่ะ มันไม่มี พอซื้อกิน อืมมันอดใจบ่ได้โบ มันต้องกินต่อ
เจ็บแขนแล้วนะ
หืมเมื่อกี้ว่าจะลาแล้วแต่ว่าพอมาเห็นรูปแล้วแบบมันฉ่ำมาก หัวเด็กน้อยพวกนี้เขากินมาหลายดอก เคยกินแล้วโบ
ไม่เคย
พอซื้อ ซื้ออ่าลูกชิ้นแถมหมึกซาชิมิบอกดู เป็นยัง ฮะ อืมกินเธอแหละอร่อยมาก
อายอะไรบ่ได้ห่ออย่างใดผมบ่ได้พกอย่างเจ้าได้
ถ้าน้ำปลาค่อยกว่า เจ้าก็ได้ อันนี้เป็น
น้ำปลาให้เจ้า
สัตว์บ่ไข่มดแดง อันเอ็กรีบ อือหือ อันนี้เป็นฟิชบอลปลาปลาหมึกไป
นี่อืมใส่เองไปเลย
นั่งนั่ง
กินแบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไป
อันนี้เอาไปก่อนบ่แซ่บเนาะต้องกินแบบนี้
บ่ฮู้บ่เคยกินไข่มดแดง
ไปซื้อสี่สิบบาทอร่อยมากบริษัทไข่มดแดงต้องเข้าแล้วแหละคำสุดท้าย
อืม
อืม
แซ่บแห้ง โอเคนะคะทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้ไอและลูกของเขา ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ